สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกคน มื้อนี้ป้าอ้อยจะผัด อะไรนะ หอยแมงภู่ใส่หน่อไม้ดองเนาะจ้ะ จักสิเฮ็ดอีหยังกินป้าอ้อยก็เฮ็ดไปไล่บ้าไล่มั่ว จักสิเฮ็ดหยังกินเนาะจ้ะ แต่ละมื้อคิดเมนูบ่ออก ป้าอ้อยก็เลยจะมาผัดหอยแมงภู่เนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ใส่หน่อไม้ดอง นี่นะจ๊ะ ผัดหอยแมงภู่ ป้าอ้อยเฮ็ดบ่เป็นเด้ผัดอันนี้ เอาเว้าซื่อๆซะเว้าแบบอันนี้เนาะจ้ะ ป้าอ้อยผัดเฮ็ดกับข้าวไทยบ่ค่อยเป็นดอก เฮ็ดเป็นแต่ผัดผักไข่เจียวนะ <laughs> กับผัดกะเพรานะจ๊ะเนาะ มีแต่เชฟอ้วนเฮ็ดปันป้าอ้อยกิน ป้าอ้อยบ่ค่อยได้เฮ็ดกับข้าว ป้าอ้อยจะเฮ็ดแต่กับข้าวอีสานเนาะจ้ะ พวกแกงพวกอ่อมอีหยังแบบนี้เนาะ ผัดหอยแมงภู่ หอยแมงภู่ซื้อมาจาก อ่า มื้อไปวัดอะเนาะจ้ะ มันเยอะ ป้าอ้อยก็เลยเอาใส่ตู้เย็นไว้ วันนี้ก็จะมาผัด จะเหมือนผัดกะเพราหรือเปล่า แต่ว่าป้าอ้อยอยากกินหน่อไม้ดอง ป้าอ้อยก็เลยจะเอาหน่อไม้ดองใส่เนาะจ้ะ ป้าอ้อยมักกินหน่อไม้ดองหมู หน่อไม้ หมูสับผัดหน่อไม้ดองอ่ะแม่จ้ะ ผัดแห้งๆอ่ะ ใส่กะเพรานำ ป้าอ้อยว่ามันแซ่บ ป้าอ้อยมักกินเนาะจ้ะ มักกินแต่ก็บ่รู้จักว่ามันชื่อเมนูอิหยัง เดี๋ยวป้าอ้อยจะเอาหน่อไม้ดองใส่เนาะจ้ะ หน่อไม้ดองก็แผ่นใหญ่ๆ ที่แรกว่าจะแกง กระทะก็เลื่อนไปเลื่อนมาอยู่ ที่แรกป้าอ้อยว่าจะแกง หน่อไม้ดอง แกงเหมือนแกงใส่ไก่ใส่กะทิ แต่ว่าเปลี่ยนเป็นไก่เป็นหอย แต่โอ้ผัดเอาดีกว่าป้าอ้อยว่า ก็เลยผัดเนาะจ้ะ ป้าอ้อยสิเหลือไว้เฮ็ดหยังวะหน่อไม้เหลืออยู่ซ้ำนี่ สิซุปมันก็ซุปบ่ได้เพราะมันเป็นหน่อไม้ชิ้นใหญ่เนาะจ้ะ แกงเฮ็ดเบิดโลด จักสิแซ่บบ่แซ่บแล้วเนาะ เฮ็ดตามขะเยิมแล้วเนาะจ้ะ ป้าอ้อยก็เฮ็ดบ่เป็น อืม ลืมซื้อผักมาไว้ผัดให้อีคิวเนาะค่ะ เดี๋ยวป้าอ้อยจะปรุงเนาะจ้ะเนาะ ป้าอ้อยก็ปรุงแล้วเนาะจ้ะ ใส่น้ำตาลชูรสน้ำปลา แต่ป้าอ้อยบ่ได้ใส่ น้ำมันหอย จะเหมือนแกงเลย อืม จะแซ่บบ่ เดี๋ยวป้าชิมเบิ่งก่อนเด้อ อืม ก็แซ่บอยู่ตัวล่ะ เดี๋ยวเอาใบมะกรูดนำ นี่ก็เอาใบมะกรูดกับกะเพราเนาะจ้ะใส่ อันนี้กะเพราป้าอ้อยปลูกเอง ยอดกำลังซัดขึ้นกำลังงามนะจ๊ะ เด็ดมาได้สี่ห้ายอด เอามาแบ่ง เดี๋ยวจะผัดกุ้งให้อีคิวน้อยพร้อม ป้าอ้อยบ่ได้ซื้อผักอันอื่นมา ผักในตู้เย็นก็มีแต่ เออ เดี๋ยวจะผัดกุ้งใส่ถั่วให้อีคิวน้อยดีกว่า ผัดกุ้งใส่ถั่ว ไม่ผัดกะเพราแล้ว เพราะว่า ป้าอ้อยผัดแล้วก็จะเอาไว้ให้เพื่อนกินข้าวพรุ่งนี้ด้วย เสร็จแล้ว กับข้าวเรา เสร็จแล้วนะจ๊ะ กับข้าวป้าอ้อย ง่ายๆ เฮ็ดตามอันนั้นเจ้าของนี่แหละ หน่อไม้ป้าอ้อยต้มเลยจ้ะ หน่อไม้ หน่อไม้ดองป้าอ้อยเอาต้มก่อน แล้วค่อยเอามาผัด เพราะว่ามันออกขมแล้วก็เปรี้ยว ออก มันไม่เปรี้ยว มันเค็ม ขมกับเค็ม ป้าอ้อยก็เลยต้มเนาะจ้ะ เสร็จเรียบร้อยสำหรับเมนูนี้เนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ก็จักฝนสิตกหรือบ่ตก เมื่อวานนี้ป้าอ้อยปั่นเสื้อผ้ายังบ่แห้งอยู่ นี่ ไปละค่ะ คลิปสั้นๆเนาะจ้ะเนาะป้าอ้อยก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ป้าอ้อยเป็นขวัญกำลังใจให้ในเด้อจ้า ไปละค่ะ ก็จะไม่มีอะไรก็จะ มีคลิปทำกับข้าวนะเนาะจ้ะ พรุ่งนี้ก็ทำงานแล้ว ยายกับหลานก็จะอยู่กันสองคนในห้องเนาะจ้ะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ